Hello students สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การเรียนออนไลน์นะ เราก็เรียนไปด้วยกันกับ Teacher ตำลึงเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียน เรียนที่ผ่านมานะคะของ Unit 4อ่ะพูดพร้อมกัน Unit 4 บทที่ 4 My Toys My Toys ของเล่นของฉัน ของเล่นของฉัน พบอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Unit 4 บทที่ 4 My Toys ของเล่นของฉัน ในตอนเริ่มแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ ทั้ง English and Thai แต่เราต้องจำภาษาอังกฤษให้แม่นนะคะ ในวันนี้เดี๋ยว Teacher ตำลึงก็จะให้เป็นงานเกี่ยวกับการจดจำคำศัพท์แล้วไปเขียนโดยไม่ต้องดู เป็นไงท้าทายไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจำคำศัพท์กันทีละตัวและแม่นยำนะคะ ก็นักเรียนทุกคนนะคะต้องออกเสียงและถอดเสียงตามนะคะ เพื่อให้แม่นยำ โอเคนะ Doll D O L L D O L L doll doll ตุ๊กตาเด็กผู้หญิง Ball B A L L B L ball ball ลูกบอล Balloon balloon B A L L O O N B L ball L U N loon balloon balloon ลูกโป่ง Yo-yo Y O Y O Y O yo Y O yo รวมเป็น yo yo Good yo yo ก็คือลูกโยโย่หรือลูกดิ่งนั่นเองนะคะ Toy car T O Y T O Y toy car K R car รวมเป็น toy car toy car แปลว่า รถของเล่น เก่งมาก very good Teddy bear T E D D Y B E A R T E D Ted D E D B E R bear รวมเป็น teddy bear teddy bear ตุ๊กตาหมีนั่นเอง Good. โอเค students ทีนี้เราก็จะมาทบทวนไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดด้วยการฟังเสียงจาก Teacher ตำลึง แล้วเขียนลงไปให้ถูกต้อง เขียนลงไปให้ถูกต้อง Yes ตอบเลย Yes ma'am. Good. Okay, let's go one more time. Doll, doll. Ball, ball. Balloon, balloon. Yo-yo, yo-yo. Toy car, toy car. Teddy bear, teddy bear. เอาล่ะ ทีนี้นะคะ ทุกคนจะต้องจดจำคำศัพท์แล้วพูดออกมา พูดออกมา Speak it พูดออกมา 3 2 1 go. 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 เย้ ตบมือพร้อมกัน เย้ เก่งมากนะคะ เก่งมาก เก่งมาก สำหรับใครที่ไม่ทันก็เดี๋ยวปรับปรุงได้ไม่เป็นไร ช่วงแบบฝึกหัดท้าทาย Let's go let's go let's go เอาทีนี้เรามาดู rule ของเราหน่อยดีกว่านะคะ rules ก็คือกติกานั่นเอง 1. ตั้งใจให้มากที่สุด ผิดถูกไม่ต้องกลัวเลยลูก ตั้งใจให้มากที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัวผิดถูกนะ 2. ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ ห้ามแอบดู ห้ามแอบย้อนไปดูเด็ดขาด เราต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองนะ และทีนี้มาพูดพร้อมกัน I can do.
I can do หนูทำได้ เอาทีนี้หยิบโน้ตบุ๊กของตัวเองขึ้นมา โน้ตบุ๊กคืออะไร โน้ตบุ๊กก็คือสมุดนั่นเอง ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเรื่องวันที่นะลูกไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ write write แปลว่าเขียน write number 1 2 3 4 5 เขียนข้อ 1 2 3 4 5 เรียงลงมาเลยค่ะ เหมือนที่เราเคยทำเนาะทีนี้ถ้าเกิดระหว่างเขียนเนี่ยแล้วตอนที่ teacher บอกทีละข้อทีละข้อใช่ไหม ถ้าเกิดหนูกลัวไม่ทัน ให้รีบกด stop ไว้ก่อนเลย stop ไว้ก่อนเลย โอเคนะ แล้วค่อยคลิกเพื่อที่จะเรียนในข้อต่อๆไป ข้อต่อๆไป ที่ teacher ให้ทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่กดดันจนเกินไปเนาะ Number 1 ข้อที่ 1 Yo-yo Yo-yo Number 2 Ball Ball Number 3 ข้อที่ 3 Balloon Balloon Number 4 ข้อที่ 4 Doll Doll Number 5 ข้อที่ 5 Toy car Toy car เดี๋ยวนักเรียนช่วยเพิ่มข้อที่ 6 ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่า teacher ตำลึงเข้าใจผิดนะคะว่าเรามีแค่ 5 ข้อนะคะอ้าว number 6 teddy bear Teddy bear อ้าว students ทำเสร็จกันไหมเอ่ย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม ถ่ายรูปนะคะ take a picture ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะว่า 6 ข้อนี้ได้เต็ม 6 หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ thank you thank you อะไร Thank you teacher ใช่ไหมthank you students เหมือนกัน See you again next time. Goodbye และเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะ